ฮัลโหล ลูก Phruek ลูก Phruek เล่นอะไรครับ
แท็กซี่มันขยับได้
อ๋อ ขยับไม่ได้เหรอ ไหนขอดูซิทำอะไร ลูก Phruek เล่นทรายนะครับ เล่นทรายกับพี่เพชรจ้า
เด็กแล้วต้องขุดใหม่ เหตุ
ไหนดูซิ ไหนดูซิ อ้าว โอ้ย ขาหายไปไหน ขาหายไปไหน ขาลูก Phruek หายไปไหน ขาไปไหนลูก Phruek ครับ ขาหายไปไหนครับ โอ้โห เล่นทราย เล่นทรายอยู่คนเดียวเนี่ยเหรอ นะครับ
หอม
ขาหาย ไหนขาหายไปไหน
นี่
ไหนขาอยู่ไหน
นี่คุณแม่นะ
ขา
คุณแม่
ครับ
คุณแม่คุณแม่
เฮ้ยอะไรขยับอะน้อง Phruek
อุ๊ย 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 อะไรขยับ อุ๊ย
อะไรอะอย่าพี่
อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ยอะไรอะท้าน้องหัวสอนเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ย
หัวตกน้ำแดง
<chuckles> อ้าว ขุดแล้วครับ สัก สักพักหนึ่งก็ขุดแล้วครับ ขุดเหมือนตัวอะไรแล้วครับเนี่ย
มันตัวหมา
<laughs>
ไปและไปและ
<chuckles> อ้าว ขุด หาอะไร หาอะไร อ้าว แล้ว แล้วขุดทำไม อ๋อ ทำให้ขาหาย อ้าว ขาหายอีกแล้วครับ ขาไปไหนแล้วเนี่ย ขาลูก Phruek หายไปไหน อ้าว ขาหายอีกแล้ว ขาหายอีกแล้วครับ ขาขวาหายครับ
เฮ้ยอะไรขยับอะ
ไม่ ไม่ไม่ขยับเอง
อะไรขยับดุกดิกดุกดิก
ดูดิดิเหรอ เนี่ยเหรอ
ดุกดิกดุกดิก
นะ
อ่า มาแล
หายอย่างนี้เหร้อ
ว หาเจอแล
ดุกดิก้ใช่อย่างนั้นแหละดุกดิกดุกดิก
ว
คือใส่มาต่อ
ดุกดิกดุกดิก
เล่นคนเดียวก็เล่นนะครับ อ้าว ขาหายอีกแล้ว ขาลูก Phruek หายไปไหนแล้ว อุ๊ย อุ๊ย อะไรดุ๊กดิ๊ก ดุ๊กดิ๊กอยู่ใต้ทราย อะไรเอ่ย มาแล้ว เป็นนิ้วนี่เอง
โอ้ยต้องขุดให้อันนี้
อ่ะสักพักหนึ่งก็ขุดแล้วครับ
มันเล็บดำ
ขุดเหมือนตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
เล็บดำเลย
มือเปื้อนแล้วเนี่ย เห็นไหม
ไม่ขุดมาได้
เย็นแล้วนะครับ จะทุ่มหนึ่งแล้วยังเล่นทรายอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่นะครับ ลูก Phruek เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่ลูก
กระดุกกระดิก
กระดุกกระดิก เอะอะไรอยู่ใต้ทราย ยกขาขึ้นสิ ยกขาขึ้นสิ เฮ้
ไม่นี่เลย
อะไร อะไรดุกดิกดุกดิกอยู่นะ
นี่นะ
ดุกดิกดุกดิก อะไรเอ่ย ดุกดิกดุกดิก ยกขาขึ้นสิ อุ้ยอะไรน่ะ พี่หวานไปดูสิ อะไรดุกดิกอยู่ใต้ทราย
ซองซองซอง
อุ้ย อุ้ย อ้าว เท้านี่เอง
อะไรเนี่ย
เอ อ
ยกสิอะไรเนี่ย
ไปไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่นะครับ
ไม่ขยับแล้ว รถตกดิน เอาดินมาส่งครับ